อ่าสวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับกลับมาที่อยากแพร่มฟุตบอลนะครับ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกเกมล่าสุดที่ manchester united เอาชนะ Chelsea ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่ผลชนะครับทุกคน เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนแล้วก็มีความรู้สึกที่หลากหลายนะ แล้วก็มีหลายๆจุดที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูกันว่าเกมนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วทำไมชัยชนะครั้งนี้ถึงสำคัญกับทีมเรามากๆครับ เอาละครับ แล้วก็มาเริ่มกันตั้งแต่ต้นเกมกันเลยดีกว่านะ แค่นาทีที่ ห้า เท่านั้นครับ เกมก็พลิกซะแล้ว จังหวะนี้ต้องบอกว่ามันเริ่มมาจากความยอดเยี่ยมของอัลมินเชสโกครับ ทุกคนที่โชว์พลังมง เอาชนะชาโลบาไปได้นะ แล้วบอลก็ไปเข้าทางเอมูโมที่วิ่งสอดทะลุแนวรับเข้ามาแบบมีลุ้นเลย จังหวะนั้นครับโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูของ Chelsea ตัดสินใจพุ่งออกมาจากเขตโทษ แต่ว่าไบรอัน เอ็มเบวโม่ครับไวกว่าแตะบอลหลบไปก่อนได้แค่เสี้ยววินาที แล้วก็ถูกซานเชสชนล้มลงไป ผู้ตัดสินก็ไม่มีทางเลือกอื่นให้เลยนะครับ ก็ต้องชูใบแดงโดยตรงไล่ออกจากสนามไป และนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้เกมนี้มันเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย เกมนี้ก็ต้องบอกว่าเอโมโมเนี่ยคือหัวใจสำคัญจริงๆเลยนะ เพราะว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆ ในสีเสื้อของปีศาจแดง เขาสร้างความอันตรายได้ตั้งแต่ก่อนที่ Chelsea จะเหลือ สิบ คนด้วยซ้ำแล้วตอนที่ทีมเตรียมจะเปลี่ยนตัวเอโมโมออกนี่แฟนบอลทั้งสนามนี่พอใจกันลุกยืนขึ้นตบมือให้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าบทบาทของเอโมโมสำคัญจริงๆครับในเกมนี้ขนาดบรูโน่ แฟร์นันด์ที่ปกติเนี่ยจะคอยบ่นคนนั้นบ่นคนนี้ชี้คนนั้นชี้คนนี้นะ แต่ก็ยังดูจะให้เกียรติแล้วก็เชื่อมั่นในการเล่นของเอโมโมมากๆในครึ่งแรกก็ต้องยอมรับเลยครับว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีมากจริงๆครับ พอได้เปรียบตัวผู้เล่นแบบนี้ manchester united ก็บุกเต็มที่เลยครับทุกคน แล้วก็มีเรื่องราวของนักเตะอีก สาม คนที่น่าสนใจมากๆในเกมนี้ คนแรกก็คือตัวของบรูโน่ แฟร์นันด์ครับ กัปตันทีมของเรานั่นเอง ในเกมนี้บรูโน่ก็ลงเล่นเป็นนัดที่ สองร้อย ให้กับสโมสร แล้วก็จัดการยิงประตูที่ หนึ่งร้อย ของตัวเองได้สำเร็จ ต้องบอกว่าเป็นการยิงที่จมูกไวเหมือนกันนะครับ นอกจากประตูแล้วบรูโน่ก็โชว์ฟอร์มความเป็นผู้นำที่กระหายชัยชนะอย่างเต็มที่เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้ อย่างจังหวะท้ายๆเนี่ยบรูโน่เขาก็มีจังหวะที่ได้ยิงไกลให้ผู้รักษาประตู Chelsea ก็ต้องปัดออกไปนะ แล้วก็หันมาปลุกเร้าแฟนบอลให้ส่งเสียงเชียร์ต่อเนื่องทันทีเลยนะครับ พอจบเกมแล้วบรูโน่ก็ยังเดินไปชี้แนะรุ่นน้องอย่างมานูเอล อูกาเต้กับแพทริกดอกูด้วยว่าจังหวะไหนควรทำยังไง อีกคนที่ต้องพูดถึงก็คือแฮร์รี่ แม็กไกวร์ครับก่อนเกมแม็กไกวร์ก็ได้รับเสื้อที่ระลึกสำหรับการลงเล่นครบ สองร้อยห้าสิบ นัด แล้วพอเขาได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกนัดแรกของฤดูกาลนี้ แม็กควายก็ทำให้ทีมของเราดูดีขึ้นอย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าเสียดายที่อโมริมตัดสินใจเปลี่ยนแม็กควายออกเพื่อพักร่างกายในช่วงท้ายเกม ซึ่งกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกือบเสียท่ากันไปเลยเหมือนกันนะ แต่ในขณะที่บรูโน่กับแม็กควายกำลังทำผลงานได้ดี คาเซมิโร่พี่ใหญ่ของเราก็เกือบจะทำให้ทีมของเราพัง ด้วยความผิดพลาดแบบที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับทุกคน แม้ว่าคาเซมิโร่จะทำประตูที่สองให้กับยูไนเต็ดได้ แต่ก่อนจบครึ่งแรกคาเซมิโร่ก็เข้าไปปะทะนะ แบบเหมือนไปคว้าตัวแล้วก็เข้าสกัดใส่อังเดซานโตส โดยที่มันไม่จำเป็นเลยนะทุกคน แล้วก็โดนใบเหลืองที่สองกลายเป็นเหลืองแดงไล่ออกจากสนามไป ซึ่งนี่ก็เป็นใบแดงใบที่สี่ของคาเซมิโร่แล้วในสีเสื้อของ manchester united จังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าทีมโค้ชของเราก็เหมือนรู้ใจนักเตะเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนที่คาเซมิโร่โดนใบเหลืองแรกใช่ไหมคอบบี้เมนูเนี่ยถูกสั่งให้ไป warm up อยู่คนเดียวเลย มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าทีมงานเนี่ยไม่รู้ดีว่าคาเซมิโร่มีแนวโน้มที่จะโดนใบแดงได้ตลอด แล้วสุดท้ายครับมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับทุกคน ทำให้เกมที่ควรจะง่ายกลายเป็นเกมที่ยากลำบากในครึ่งหลังไปอีก แล้วนอกจากเรื่องในสนามแล้วนะครับ บรรยากาศเรื่องราวข้างสนามก็มีสีสันไม่แพ้กันเลยนะครับทุกคน ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าผมกำลังจะหมายถึงใคร อเลฮานโดร การ์นาโชครับที่กลับมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งแรกหลังจากที่ย้ายไป Chelsea โดนแฟนบอลโห่ทุกครั้งที่มีการประกาศชื่อเลยนะครับ แฟนบอลฝั่งสเตทฟอร์ดเอนถึงก็นำเพลงเก่าที่เคยร้องให้กับคาร์ลอสเตเบส เอาเพลงนี้กลับมาร้องใหม่เพื่อเหน็บการ์นาโชโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งเนื้อร้องเนี่ยคำแปลมันก็มีประมาณว่าแบบ ไอ้คนทรยศคนนั้นจากอาร์เจนตินามันเป็นใครกันนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการแสดงความไม่พอใจจากแฟนบอล แต่สุดท้ายการ์นาโชก็ไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูฟอร์มการเล่นของนักเตะของเรากันบ้างนะ แล้วก็มาเริ่มกันที่คนที่เล่นกันได้เด่นๆเลยนะ คนแรกก็น่าจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ น่าจะเป็นไบรอัน เอ็มเบวโม่ครับ ที่หลายๆสื่อยกย่องให้ว่าเป็นฟอร์มระดับสุดยอดเลยเหมือนกัน เขาคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างจริงๆครับในเกมนี้ และอีกคนหนึ่งก็คือกัปตันทีมของเราครับบรูโน่ แฟร์นันด์ที่เล่นได้อย่างมีแรงบันดาลใจ วิ่งไปทั่วสนามแล้วก็ทำประตูที่หนึ่งร้อยได้สำเร็จ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แนวรับของเราส่วนใหญ่ก็ทำได้ดีเลย มัตไทเดลิกเล่นเกมรับได้อย่างโดดเด่นแล้วก็ช่วยเติมเกมรุกได้ด้วย แฮร์รี่ แม็กไกวร์กลับมาแล้วทำให้ทีมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลุคชอก็เหมือนจะแก้ตัวจากนัดก่อนๆมานะ ก็ถือว่าช่วยทีมได้มากเหมือนกัน ส่วนนุสแซมาซาโรวีก็พัฒนาขึ้นจากเกมดาร์บี้แมตช์นะครับ ทางด้านอามัดก็ดูเหมือนว่าเล่นได้กับดอกูนะ แต่ว่ามันก็มีหลายช็อตที่เขาดูเหมือนนั่นแหละ อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆครั้งนะ เขาเหมือนจะไม่ค่อยได้มองเพื่อนหรือเปล่านะช่วงหลังๆนี้ ส่วนเบนยามินเชสโก้ครับ บางสื่อเขาก็บอกว่า เล่นได้ไม่ดีใช้ไม่ได้ แต่สำหรับผมผมว่าเขาก็มีส่วนสำคัญกับใบแดง แล้วก็คอยปั่นป่วนกองหลัง Chelsea ได้ดีเหมือนกันนะ ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออก อีกคนนึงที่ผมชอบมองแล้วก็จับจ้องเขาอยู่เป็นประจำนะ นั่นก็คืออัลไทบายินดีครับ ที่ครึ่งแรกแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ด้านแพทริกดอกูก็มีส่วนกับประตูแรก แต่เกมรับผมว่าก็น่าจะต้องยังปรับปรุงอยู่บ้างนะ ส่วนคนที่น่าผิดหวังที่สุดในเกมนี้ก็คงเป็นใครไปไม่ได้ครับ คนแรกก็คือคาเซมิโร่ที่ถึงแม้ว่าเขาจะยิงประตูได้ แต่การได้ใบเหลืองสองใบแบบไม่จำเป็นแล้วก็ไม่รอบคอบ ก็ทำให้ทีมต้องลำบาก และมีอีกคนหนึ่งก็คือเลนี่เยโรครับที่ลงมาเป็นตัวสำรอง แล้วก็ประกบพลาด จนทำให้ชาโลบาทำประตูตีไข่แตกได้ พอหลังจบเกมครับรูเบน อโมริมก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากนะ ผมคิดว่าเราควรชนะ แต่เราก็ทำให้เกมมันยากเองทุกครั้ง ใบแดงของคาเซมิโร่เขารู้สึกแย่กว่าผมอีก เขารู้ว่าเขาได้ทำอะไรลงไป เขาแคร์กับทีมมากเกินไปในบางครั้ง ฟังดูแล้วก็น่าจะทั้งดีใจแล้วก็น่าเหนื่อยใจแทนผู้จัดการทีมเลยนะทุกคน บทสรุปสุดท้ายก็คือนี่ก็น่าจะเป็น สาม แต้มที่ล้ำค่า และก็ช่วยลดแรงกดดันไปได้มหาศาลจริงๆครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นชัยชนะที่ยังทิ้งคำถามสำคัญอยู่ นั่นคือสถิติที่น่ากังวลว่ายูไนเต็ดยังไม่ชนะใครในเกมลีกนับตั้งแต่เดือนมีนาคม โดยไม่มีลูกจุดโทษหรือใบแดงของคู่แข่งเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ชัยชนะครั้งนี้ได้มอบพื้นที่หายใจให้กับรูเบน อโมริมก็จริงครับ แต่บททดสอบที่แท้จริงคือทีมเราจะสามารถต่อยอดฟอร์มในครึ่งแรกที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ และคว้าชัยชนะแบบหมดจดได้ด้วยตัวเองในเกมต่อๆไปได้หรือเปล่า นั่นแหละครับคือสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องรอติดตามกันต่อไป และนี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าวที่สดใหม่พร้อมเจาะลึกจากเราในวันนี้ครับ หากทุกคนชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวที่รวดเร็วและตรงไปตรงมาแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารของปีศาจแดง manchester united แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้ ผมอยากโยนคำถามให้ทุกคนร่วมกันวิเคราะห์ในคอมเมนต์นะครับ ทุกคนรู้สึกอย่างไรกับชัยชนะในครั้งนี้ครับ ดีใจกับสามแต้ม แต่ก็ยังกังวลกับฟอร์มการเล่นของ manchester united อยู่หรือเปล่า และใครคือ Man of the Match ในใจของทุกคนครับ